โอ้ อ่าเด็ด
เอาโลกทำบุญกับสัตว์ไง มันมาเด้อ
เอาลูกเอา
นายกเอาบ่นี่
นี่ นี่
เอาเอาอีกนะให้นายกแน่นี่
อ่ากำลังงาม เสื้อยังนี่ครับผ้ายังนี่
ทางทางแม่
เอาบ่
เดี๋ยวนี้เอานี่
งานหน่อยเนาะอืม
โอ้มันกินเบียร์ได้นี่
เดี๋ยวเบียร์บ่
โอ้
เอาเอาโชคดีเด้อ
โ
อ้ โห นี่ยังล่ะนี่
มันเดี๋ยวพักแล้ว
เที่ยวพักกันแล้ว อืม
ทำงานเลยบ่นี่
โอ้คนบ่แพงเลยเนาะโอ้คือหัวเนาะวะ เพิ่นเห็นทีนี้ให้เพิ่นเอาเลยเนาะ คุณเอาไปน่ะ โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยครับผม
สบายนะ ตะกี้ย่านย่านเลยไปได้หน่อย
เออ
สร้างมา
โอ้ยบ่กล้าบ่ใกล้
บ่ลองหลอดมึงบ่หลอดมึงแน่สจหลอดเนี้ย
บ่ได้ดื้อเด้ บ่ได้ดื้อเด้
อ่าสส จากสจได้เป็น